เรื่องย่อ เธอเขาเงาแค้น อี พี ที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ก่อนจะไปรับฟังฝากกดติดตามช่องเล่าเรื่องด้วยนะคะ ในวันแถลงการประกาศประธานคนใหม่ของบริษัทนั้น เมธินีดันถูกลอบยิง วายุรู้เรื่องเข้าก็ตกใจมาก รีบบอกข่าวกับกรรมการทุกคน และบอกว่าเมธินีถูกลอบยิง จนไม่สามารถมางานประกาศเป็นประธานคนใหม่ของบริษัทได้ ทุกคนและกรรมการในบริษัทที่ได้รู้ข่าวก็ยืนยันว่างานนี้ยังไงก็ต้องมีการประกาศประธานคนใหม่ ต้องมีใครสักคนขึ้นมารับตำแหน่งประธาน เพราะว่ามีนักข่าวมาทำข่าวกันมากมาย ไม่อย่างนั้นมันจะส่งผลเสียต่อบริษัท และทำให้ผู้ถือหุ้นเสียความมั่นใจ เสียความเชื่อมั่นต่อบริษัทได้ รุ้งจึงเสนอให้วายุขึ้นเป็นประธาน แต่ทุกคนยังคิดว่าวายุนั้นมีข่าวเสียหายอยู่ จึงไม่เหมาะที่จะมารับบทประธานในขณะนี้ ทุกคนจึงหันไปขอให้กัมปนาทขึ้นเป็นประธานแทน แต่กัมปนาทปฏิเสธ และบอกว่าเขาทำไม่ได้ ทุกคนก็เลยบอกไปว่า ทุกคนรู้ถึงความสามารถของกัมปนาทอยู่แล้ว แต่เพียงให้กัมปนาทขึ้นรับตำแหน่งเพื่อหลอกตานักข่าวเพียงชั่วคราวเท่านั้นเอง และกัมปนาทก็ต้องจำใจทำตามที่ทุกคนนั้นบอก พอข่าวออกไปก็ทำให้เกษราแปลกใจเป็นอย่างมากที่กัมปทุกคนบอกว่าทุกคนรู้ถึงความสามารถของกัมปนาทอยู่แล้ว แต่เพียงให้กัมปนาทขึ้นรับตำแหน่งเพื่อหลอกตานักข่าวเพียงชั่วคราวเท่านั้นเอง และกัมปนาทก็ต้องจำใจทำตามที่ทุกคนบอก พอข่าวออกไปก็ทำให้เกษราแปลกใจเป็นอย่างมาก ที่ผู้เป็นประธานนั้นคือกัมปนาทหลังจากนั้นวายุและหนึ่งใจก็มาที่โรงพยาบาลเพื่อมาเยี่ยมเมธินี ซึ่งหมอก็กำลังดูอาการอยู่ อาการของเมธินีค่อยๆดีขึ้น แต่อีกคนที่เจ็บหนักนั่นก็คือพัสสน พัสสนถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส หนึ่งใจที่ได้รู้ข่าวว่าอาของเธอถูกยิงก็เสียใจเป็นอย่างมาก เธอเป็นห่วงอาการของพัสสนอาของเธอมาก ทำให้เธอต้องเสียน้ำตาเลย หลังจากที่กัมปนาทถูกแต่งตั้งให้เป็นประธานบริษัทเขาก็เอาความกดดันมาใส่ไว้ที่ตัวเอง และจากแรงปลุกปั่นและเสียงยุยงจากรุ้ง ว่าทุกคนมองกัมปนาทเหมือนตัวตลก มองเป็นหุ่นเชิดแค่นั้น ขึ้นมารับบริษัทตำแหน่งเพียงชั่วคราว พวกเขาไม่ได้มองเห็นถึงความสามารถของกัมปนาทเลย ทำให้กัมปนาทที่กำลังดื่มและมีอาการมึนเมา ยิ่งรู้สึกเครียดแค้น รุ้งที่ได้ทีจึงยุยงใส่หูกัมปนาทอีกไปว่า ทุกคนนั้นไม่ต้องการให้กัมปนาทได้รับตำแหน่งที่แท้จริงเพราะพวกเขาต้องการยึดบริษัทไว้กับตนเอง กัมปนาทจึงบอกกับรุ้งไปว่า เขาจะไม่ไว้ใจใครอีกแล้ว และเขาจะทำทุกอย่างเพื่อตนเอง และจะไม่ยอมโดนรังแกอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไป รุ้งที่วางแผนใช้กัมปนาทเป็นเครื่องมือและเป็นสะพานในการครอบครองบริษัท เธอรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเข้าทางเธอแล้ว กัมปนาทที่กำลังเล่นตามแผนของเธอ ถือว่าเป็นตัวเอกเลย ส่วนตัวรองอย่างนาวาก็ถูกเขี่ยตกกระป๋องไปทันที หลังจากที่เมธานีอาการดีขึ้นและออกจากโรงพยาบาลได้ ความคิดแรกของเธอนั้นคือมาหาเกษรา เพราะเธอคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของเกษรา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เธอถูกยิงและปั่นหัวให้พี่น้องแตกแยกกัน เพราะว่าตอนนี้กัมปนาทนั้นก็เปลี่ยนไป หลังจากที่ได้ขึ้นเป็นประธาน เขาบ้าคลั่งในอำนาจแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมธินีพูดกับเกษราไปว่า เธอเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างใช่ไหม เกษราตอบกลับว่า คุณนั่นแหละเป็นคนทำเองทั้งหมดเลย รวมถึงเรื่องที่วางแผนฆ่าฉันกลางทะเลด้วย เมธินีก็ปฏิเสธในสิ่งที่เกษรากล่าวหาเธอเช่นกัน เมธินีจับตามองเกษราอยู่ตลอดเวลา จนเมธินีได้เห็นตอนที่วายุอยู่กับเกษรา วายุเข้าไปกุมมือและโอบกอดเกษราเพื่อเป็นการปลอบใจ ยิ่งเมธานีเห็นภาพเหล่านี้ก็ทำให้เธอยิ่งเข้าใจและปักใจเชื่อว่าทุกอย่างนั้นล้วนเป็นแผนของเกษราที่จะฮุบบริษัท และเธอก็ใช้วายุเป็นเครื่องมือ เมธานีแค้นใจมากไม่รู้จะจัดการเรื่องนี้อย่างไร เมธานีเลยคิดจะลงมือทุกอย่างด้วยตัวของเธอเอง เมธานียกปืนขึ้นมาหวังจะยิงไปที่เกษราให้สมกับที่เคยทำกับเธอเอาไว้ ทันทีที่จะยิง วายุก็เอาตัวเองเข้ามาบังเกษราพอดี และก็กำลังมีคนเดินเข้ามาที่เมธานี ทำให้เมธานีเก็บปืนและออกไปจากร้าน งานนี้เรื่องไม่ได้จบง่ายๆแน่นอน ใครกันนะที่คิดจะทำร้ายเธอ และคิดแย่งบริษัทไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องตามไปลุ้นกันในละครนะคะ เธอเขาเงาแค้น ทางช่อง ยี่สิบห้า ทุกวันจันทร์อังคาร นี่เป็นแค่การสปอย อาจจะไม่ตรงกับในละคร ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ